สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ทุกคนค่ะมื้อนี้พากินข้าวกับปลนเด้อค่ะพี่น้องค่ะน้องชายมันสิบอกยามมื้อเช้ากินข้าวกับปลนยามมื้อแลงก็กินข้าวกับปลนค่ะพี่น้องป่นปลาซาบะค่ะพี่น้องค่ะ สีบ่เป็นตาเผ็ดเด้อพี่น้องแต่ว่าเผ็ดเด้อค่ะ ใส่พริกเขียวพี่น้อง อืมเขามาคู่เนาะ ยอมเหนียวเลยน้องเออ อืมเขาปั่นมาจากกัน อืม มาโดนผลเนาะ เบิ้งเอาน้ำมันเบิ้ง อ้าว มีสมผักด้วยพี่น้องสมผักสื่อคนท่านกันค่ะแครอทต้มค่ะพี่น้องมะเขือเทศหวานเจี๊ยบมะเขือมะเขือตอแหลค่ะพี่น้อง อันเฒ่าแม่เพิ่นสร้างสื่อ เขาโฆษณาขายบะเขือแกงแต่ว่าปลูกออกมาแล้วเป็นบะเขือตอแหลค่ะพี่น้องค่ะ บักแตงค่ะพี่น้องบักแตงพุดเฒ่าเพิ่นให้มาเนาะ มาพี่น้องค่ะ ว่าสิจำป่นนี่มันบกบ่แม่นตัวนี่มันสิได้ สดส่วนป่น อืม สดกับสดเนาะพี่น้อง อืมอ่อนๆพี่น้องเก็บหมดแล้วค่ะ อืมเอาปั่นมาได้ด้วยพี่น้องคุ โอ้เผ็ด อืม ไก่ทอดอยู่พี่น้องเด้อ ปีกไก่ทอดอยู่พี่น้องจ้า เอ้ยจริงๆอยากกินซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง แต่ว่า บ่ทันกล้ากินค่ะมันยังไออยู่ กินแล้ว มันสิเศร้าสาเลยว่า อดเอา เดี๋ยวฟ้าจำใจปากเถอะว่าสั่น อืม เอาจำปนจะคำแน่ หอมเลยพี่น้อง อืมก็ขอไปพูดเนาะอืม เข้ากันครับ เอ็มซีมักแห้งคือส้มผักครับ ทอดปลาทู ส้มผักแห้งไปเลย เหนียวทอดปลาทูแซ่บดีพี่น้อง เดี๋ยวจะพูดมาคือว่าเนาะ กินมันก็น่า ของดี หวานเจี๊ยบ กินว่าเปล่าว่าจริงเนี่ย อืม ป่นนัวๆบิวหน้าใช่ไหม ให้ไปแบบ ไปทำไปกินด้วย มันจะไปเลย อืม ข้างในเขาติดมือ หน่วยงามเด้อเพียง คนไทยกันเพิ่นกะ กะเบียง ขาย ส่งทางไปรษณีย์มา เผ็ด อืม แต่น่าแซ่บๆที่จะแขวมันบ่ดีจังหวานเจี๊ยบ เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้วแหนไก่พี่น้อง แหนไก่หมาเกลียดได้หรอมึง มันสิบังคับเจ้าของกินหน่อยพี่น้อง เพราะไข่ตัวเนี่ย อยากจะเจ้าของบ่มีแห้งอยากจะของบ่เศร้า ใส่เขาใส่เขา อาจจะกินเขาว่าแซ่บแต่ว่า ไม่ยังกินเบิด บวมเหนือเองพี่น้อง ก็น่าสิไข่ติมสีกับพยายามลด เหลือสี่สิบเก้าแล้ว กินหน่อย ออกกำลังกาย ก็ไข่ลงเหลือ ประมาณสี่สิบเจ็ดโลกว่า บ้านไม่สั่ง ขึ้นมาสี่สิบเก้าแล้วพี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่ สายแดกแต่ห่วงสุขภาพ เจ็บป่วยมากบ่เวอร์พี่น้องเอ้ย ยังกินฟรียังเห็นรู้แบบ กินจืด จริงๆเขากินเข้มเนาะ ส้มผักนี่พ้นกากินหลายพี่น้อง ยังหยานอยู่ เห็นทำไมเขากินแบบว่า ไอ้แบบเนี่ย อืมเขาเบอร์พี่น้อง เขาเบอร์ก็ซ่อนนะพี่น้องเนาะเขาลบร่างกาย คนญี่ปุ่นเขาบอกว่า ให้กินให้กินแบบตามอยากแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้องบ่ให้กินอิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ถ้ากินได้แปดสิบหัวฟู <laughs> ถ้ากินได้แปดสิบมันสิบ่เฒ่าไวค่ะพี่น้องค่ะติมสิบ่อยากเฒ่าค่ะพี่น้องเฒ่าแล้วล่ะแต่ว่าบ่อยากเฒ่าให้มันแล้วค่ะพี่น้อง มันยังสิเฒ่าอีกอยู่เนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะสำหรับข้าวกับป่นมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงรวยๆสู่สุคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะ ฝากส่องนำแหน่เด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติมสีนำแหน่ค่ะ ลาไปก่อนอีหลีอีหลีค่ะพี่น้อง